เลนระดับราคานะครับสำหรับ สาม คู่นี้นะครับที่อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆนะครับ ราคาจะไม่ถึง ห้าพัน บาทนะครับ เริ่มต้นที่เป็น Puma Velocity Nitro รุ่นที่ สาม ครับ แล้วก็ถัดมานะครับ Adidas Supernova Rise นะครับ และ Altra Forward Experience ครับ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ สี่พันเจ็ดร้อย แล้วก็ สี่พันห้าร้อย บาท หยิบ สาม คู่นี้มาแนะนำเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ เพราะว่าเลนส์ราคาไม่ถึง ห้าพัน และไม่มีแผ่นคาร์บอนด้วยนะครับ จะได้ดูว่าทั้ง สาม คู่นี้เป็นอย่างไรกันบ้าง เผื่อเป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆในการตัดสินใจเลือกซื้อนะครับ มาเริ่มต้นที่คู่แรกนะครับ Velocity Nitro รุ่นที่ สาม นะครับ รองเท้า Daily Trainer นะครับ โฟม มี Nitro Foam อยู่ตรงนี้ด้วยนะ และชั้นล่างเป็น Pro Foam นะครับ ก็จะมีโฟมตัวท็อปที่อยู่ด้วยนะครับ คู่นี้น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบแปด กรัม ในขนาด สิบ ยู เอส นะครับ ราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ส้นเท้าสูง สามสิบหก หน้าเท้าสูง ยี่สิบหก ครับ drop อยู่ที่ สิบ ถัดมานะครับ Adidas Supernova Rise นะครับ Daily Trainer เหมือนกัน คู่นี้ใช้โฟม Dream Strike Plus นะครับ เป็น อี วี เอ นะครับ มี Support Rod Support Rod เป็นโฟมนะ ไม่ใช่แผ่นนะครับ System นี่เห็นไหมสีน้ำเทาอ่อนๆตรงนี้นะครับ น้ำหนัก สองร้อยเก้าสิบเก้า กรัม ในขนาด สิบ ยู เอส ส้นเท้าสูง สามสิบห้า หน้าเท้าสูง ยี่สิบห้า drop อยู่ที่ สิบ นะครับ ราคา สี่พันเจ็ดร้อย บาท และคู่สุดท้ายครับ Altra Forward Experience นะครับ รองเท้าคู่แรกที่มี drop ไปไหนล่ะ อย่าดิ้นสิ รองเท้าคู่แรกที่มี drop จาก Altra นะครับ drop อยู่ที่ สี่ นะครับ ส้นเท้าสูง สามสิบสอง หน้าเท้าสูง ยี่สิบแปด drop สี่ นะฮะ น้ำหนัก สองร้อยสี่สิบห้า กรัม ในขนาด สิบ ยู เอส โฟม ใช้โฟม Eco Foam นะครับ เป็น Lightweight Trainer จาก Altra ครับ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ อ่า นะครับ สามคู่นี้ความนุ่มยกให้คู่นี้เลยครับ นุ่มที่สุด เพราะว่ามันมี Nitro Foam ไง มันมีโฟม Nitro อยู่ตรงนี้ด้วยนี่ไง มันเลยนุ่มที่สุดเลย โฟม Nitro ที่อยู่ใน Deviate Nitro รุ่นที่สองนะครับ มันมาอยู่ที่นี่ด้วย เพราะนั้นคู่นี้ได้นุ่มสุด ในราคา สี่พันห้าร้อย บาท นุ่ม firm กำลังดีนะครับ ส่วน สอง คู่นี้ใกล้เคียงกัน นุ่มน้อยแต่ firm นำนะครับ ทั้ง Adidas Supernova Rise แล้วก็ Altra Forward Experience ทั้งสองคู่นี้จะใกล้ๆกัน แต่คู่นี้จะนุ่มที่สุด ตอบสนองคู่ไหนดีที่สุดนะครับ ตอบสนองผมว่ายังไงก็เป็นคู่นี้ เพราะไอ้โฟม Nitro เนี่ยมันก็ตอบสนองดีด้วยนะ แต่มันมีความ firm จากตัว Pro Foam ตัวชั้นล่างอะนะ เนี่ย จริงๆ เป็นม้ามืดนอกสายตาเลย นี่ Velocity Nitro สาม นะครับ ถามว่าผมชอบคู่ไหน ระหว่าง สาม คู่นี้ หยิบคู่เดิมมาอีกแล้ว Nitro สาม feel มันดีมากๆ และที่สำคัญคือครับ อะไรครับเพื่อนๆครับ ราคา สี่พันห้าร้อย ราคาต่ำที่สุดเลย ถ้าเทียบกันระหว่าง สาม คู่นี้ เอาจริงๆเทียบในกระดานนี้ทั้งหมดนะ เทียบทั้งหมดนี้นะ คู่นี้ สี่พันห้าร้อย บาท ได้ความนุ่มจาก Nitro เป็นตัวรองท็อป ถ้าตัวท็อปต้องเป็น Nitro Elite แต่โฟมตัวนี้ก็อยู่ในตัว Deviate Nitro ที่หลายๆคนชอบกัน และมีความมั่นคงจากตัว Pro Foam ที่อยู่ข้างล่าง และดูสีวัสดุทุกอย่าง เนี่ย สี่พันห้าร้อย ด้วยนะครับสำคัญเลย ถูกที่สุดในกระดานนี้ทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นถ้าใน range ประมาณสักไม่เกิน ห้าพัน นะครับ หารองเท้า Daily Trainer ซ้อมแบบทุกวันใส่ทุกโอกาสซ้อมได้หลากหลาย ผมว่าคู่นี้น่าจะตอบโจทย์ แต่ถ้าเกิดใครชอบ adidas ตอนนี้ก็มีรุ่นนี้ให้เลือกแล้วไง Supernova Rise นะครับที่ปรับมาใหม่ แล้วก็ใครที่เป็นแฟนของ Altra นี่สำคัญคือเท้าหน้ากว้าง จะโดดเด่นที่สุดแล้วนะครับ Altra เท้าจะหน้ากว้าง Foot Shape ความสวยงามของรองเท้า drop สี่ คู่แรกของ Altra นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ผ่านไปนี่คือรองเท้าใน range ราคาไม่ถึง ห้าพัน บาทนะครับ ที่นำมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ เป็นข้อมูลในการตัดสินใจก็แล้วกันนะครับ ว่าสนใจคู่ไหนนะครับก็สุดท้ายนะครับเพื่อนๆครับ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้บอกกันหน่อยครับว่ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง กับคู่นี้ Velocity Nitro สาม นะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ หรือใครชอบคู่นี้ Supernova Rise นะ ดีไซน์สวยตอนนี้กำลังโปรโมทหนักเลยนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันมาก็แล้วกัน ใครเป็นแฟน Altra บ้างนะครับ นี่ foot shape นะ มีเท้าหน้ากว้างแบบนี้นะครับ ชอบ Altra นะ ก็คอมเมนต์บอกกันด้วย อยากรู้ประสบการณ์ของเพื่อนๆว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผม โอเค คลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ